สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Earmuff ตัวนี้ครับสวยเลยนะครับเจ้า HONEYWELL นะครับรุ่น VS130 นะครับซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยครับลดเสียงนะครับเป็นค่าในส่วนของตัวค่าการลดเสียงได้ถึง NRR ได้ถึง 30 เดซิเบล นะครับอันนี้เหมาะกับในส่วนพื้นที่ที่มีความถี่เสียงเกิน 400 เฮิรตซ์ขึ้นไป หรือมีเสียงดังนะครับที่มีลักษณะกระแทกนะครับหรือในส่วนของตัวแรงอัดของเสียงนะครับที่จะทำอันตรายกับสุขภาพของการได้ยินของเรานะครับนี่เหมาะมากๆนะครับตัวนี้นะครับได้มาตรฐาน ANSI นะครับมาตรฐานสากลเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับในส่วนของตัววัสดุที่ใช้นะครับภายนอกนะครับทำมาจากในส่วนของตัว พลาสติก ABS นะครับคงทนนะครับแข็งแรงอยู่ได้นานถึง 5 ปีนะครับตัวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวนะครับมาตรฐานนะก็จะมีระบุเลยนะครับอยู่ที่บริเวณนะครับผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวนะครับเพื่อความมั่นใจเลยนะครับมีวันผลิตมีเดือนปีวันผลิตนะครับอยู่ที่นี่นะครับเพื่อให้เรามั่นใจเลยว่านะครับอยู่ในมาตรฐานนะครับก็ประมาณ 5 ปีนะครับประมาณ 5 ปี นะครับคราวนี้หลักการของการลดเสียงนะครับ มันทำยังไงเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัว earmuff เนี่ยครับมันก็จะหลายบริษัทก็จะมีการออกแบบนะครับเรามาดูในส่วนของตัว HONEYWELL ของเราดีกว่านะครับหลักการลดเสียงเป็นยังไงนะครับเรามาถอดกันดูมาเลยครับนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับบริเวณ รองจากตัว body ด้านนอกนะครับที่ทำมาจาก ABS แล้วนะครับบริเวณที่เราใช้นะครับครอบไปที่บริเวณโกบหูของเรานะครับก็ทำด้วยวัสดุบุนุ่มนะครับ นะครับผิวสัมผัสนี่เนียนเลยทีเดียวนะครับก็นะครับกระชับกับหูของผมเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นะครับแล้วเหมาะกับหูคนไทยนะครับมันพอดีมันไม่ได้ใหญ่มากเกินไป นะครับข้างในนะครับจะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่า ตัวฟองน้ำนะครับนะครับที่เป็นในส่วน absorber นะครับ absorb เสียงนะครับลดแรงลดในส่วนของตัวแรงดันของเสียงเข้ามาเรามาเปิดดูนะครับออกมาได้นะครับบางคนไม่กล้าแกะนะครับตัวนี้นะครับเขาจะทำให้เราสามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ก็จะเจอในส่วนของตัวฟองน้ำนะครับที่ตัดตามรูปนะครับแล้วก็นะครับมีความหนานะครับนุ่มนะครับแต่ในส่วนของช่องว่างเนี่ยนะครับจะมีน้อยมากนะครับส่องกับไฟนี่ดูได้เลยว่าจะไม่ทะลุผ่านนะครับเพื่อนะครับ กรองเสียงที่จะเข้าสู่ระบบการได้ยินของเรานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับนะครับตัวนี้ครับลดเสียงได้ถึง NRR 30 เดซิเบล A นะครับ คราวนี้ด้านในครับเรามาดูครับพอสมมติว่าเราซูมเข้าไปก็จะเห็นการดีไซน์นะครับ ของตัวคล้ายๆกับรังไข่นะครับหรือรังผึ้งนะครับที่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าการออกแบบเชิงวิศวกรรมที่จะทำให้เสียงที่เรานะครับได้ยินนะครับหลังจากที่ผ่านจากตัว body แล้วนะครับผ่านจากตัวนี้มานะครับมาถึงหูเราเนี่ยนะครับมีค่าความปลอดภัยที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานสากลนั่นเองนะครับนะครับตัวนี้นะครับยังสามารถนะครับถอดมาทำความสะอาดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับ เราก็นะครับแงะเข้ามาปุ๊บ นะครับดึงออกมาตรงๆนะครับแบบนี้ก็จะสามารถที่จะเอามาทำความสะอาดได้ละอันนี้ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เคาะเอาฝุ่นออกนะครับแล้วก็ผึ่งนะครับพอสะอาดเรียบร้อยแล้วเช็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ประกอบเข้าไปนะครับได้ง่ายๆนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็ประกอบเข้าไป นะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ในส่วนของตัว earmuff นะครับที่เหมาะสมต่อการทำงานนะครับเรามีประสิทธิภาพนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยนะครับอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยนะครับหรือข้อเสนอแนะหรือในส่วนของตัวนะครับ ติดตามนะครับ งานด้านความปลอดภัยนะครับในสถาบันความปลอดภัยของ Ultimate Plus ก็สามารถนะครับ ดูรายละเอียดนะครับเราติดต่อในส่วนรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ